สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมการ เอาน้องต้นกล้าลงกล่องปลูกจริงนะครับ ผมอนุบาลแค่ 7 วันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาลงกล่องปลูกเลยนะครับ เราเติมน้ำเข้าไปให้เต็มนะ หรือเกือบเต็มทุกกล่องนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ A นะครับ สีแดงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย B นะครับ ตามไปนะ ใส่อย่างปริมาณเท่ากันนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องกุ้งนะครับ บรรจุ 24 ลิตร น้องต้นกล้ายังเล็กอยู่นะครับ ผมใส่ 2.5 ซีซี ต่อ 1 ลิตรนะครับ ก็เอา 2.5 ไปคูณ 24 นะ ก็จะได้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B อย่างละเท่ากันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ฉีกน้อง ต้นกล้าออกมาจากฟองน้ำแล้วก็ยัดใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็หย่อนลงนะครับ ในน้ำปุ๋ย AB แต่ละกล่องนะครับ ไล่ปิดฝาไปก่อนนะครับ ตอนที่เห็นเติมน้ำลงไปนะครับ ก็คือน้ำยังไม่เต็มกล่องเท่าไหร่นะครับ เราก็เติมให้น้ำนะครับ เติมน้ำเปล่านะครับ ให้น้ำปุ๋ยนะครับ ไปชน ใต้ฟองน้ำนะครับ ให้น้องต้นกล้าได้สัมผัสกับปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไล่ไปแบบนี้นะครับ ทีละกล่องนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องกุ้ง 24 ลิตรนะครับ ผมเจาะ 6 รูนะครับ เพราะว่าเราปลูกสลัดทรงพุ่มนะครับ บางกล่องก็อาจจะปลูก 8 บ้างครับ แต่ว่าเวลาชนกันเราก็ต้องย้ายนะครับ ใบชนกันเราต้องย้ายนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปจนเสร็จนะครับ วันนี้อากาศก็ร้อนอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีลมอยู่นะครับ ดีที่ยังมีลมนะครับ โรงเรือนเราก็ต้องทำให้โล่งๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อากาศร้อนแต่ก็นะแวะพักดื่มน้ำบ้างนะครับ ปกติมันต้องทำตอนเย็นนะครับ ต้องให้เวลาต้นกล้าได้พักฟื้นนะ ตอนนี้ผมทำช่วง เกือบเย็นนะครับ บ่าย 4นะครับ แต่ว่าแดดยังแรง ร้อนอยู่นะครับ แวะดื่มน้ำมาดูตอนเสร็จแล้วนะครับ ต้นกล้าก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ โดยที่ ฟองน้ำนะครับ สัมผัสกับน้ำปุ๋ยนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นกล่องปลานะครับ กล่องปลากล่องใหญ่กล่องยาวนะครับ ผมจะเจาะ4รูนะครับ ฝั่งนี้ อันนี้เป็นโรงเรือนเก่าของเรานะครับ เดี๋ยวมีโรงเรือนใหม่นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะกำลังก่อสร้างเอาแวะดูผักบุ้งนิดนึงนะครับ ผักบุ้งงามมากนะครับ ได้ปุ๋ยเหลือจากกล่องโฟมนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว เราไม่เอาน้ำปุ๋ยทิ้งนะครับ เรามาปลูกผักบุ้งกันต่อเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะครับ มุมของโรงเรือนของเราขอบคุณครับ